กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับ มาท่ามกลางสายฝนนะครับ อ่าท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำครับตอนนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาภาพบรรยากาศ นะครับฝนแล้วก็ลมแห้งพร้อมนะครับ เอฟ ซี นะครับทั้งคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางครับ อ่ามาฝากมาตอนกัน แนวทางเลขนะครับ ประมูลซองห้าหมื่นนะครับ ประมูลซองห้าหมื่น เอามาฝากมาตอนกันเมื่อวานนี้นะครับสามมาเต็มเต็มนะครับ อ่าเลขประมูลซองห้าหมื่นครับ งวดนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าแนวทางเลขซองประมูลห้าหมื่นจะได้ตัวใดนะครับ นี่ทางแอดวิไลนะครับทายถ้ำท่ามกลางบรรยากาศนะครับ สายฝนกำลังกระหน่ำลงมาอย่างแห้งนะครับ อ่า เอาบรรยากาศมาฝากมาตอนกันเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางแอดวิไลนะครับ ได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปแนวทางครับ มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยซองห้าหมื่นครับงวดนี้จะถูกอกโดนใจกันบอจะเดินต่อเนื่องกันบอนะครับ อ่าเฮามาเบิงมาลุ้นกันนะครับ จะมาอีกบอนะครับหวยซองห้าหมื่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อวานนี้สามมาเต็มเต็มๆนะครับอ่าจังไดเฮาก็เข้าไปเบิงตัวเลขแนวทางนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางแอดวิไลครับ ได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปแนวทางครับ มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรท่ามกลางบรรยากาศสายฝนนะครับ เข้าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับหวยซองห้าหมื่นนำกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับงวดที่ผ่านมานะครับของซองห้าหมื่นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิรู้กันดี เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่ง เก้า กับ สาม ปรากฏว่า แนวทางชุดล่างแตก สามหนึ่ง นะครับ นี่คือซองห้าหมื่นนะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือมื้อวานนี้นะครับ อ่าเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นได้มากันแบบด่วนๆอ่าเพิ่นบอกว่า ขอแย่งซีนเลยงวดนี้นะครับ เพิ่นอยากเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันก่อนหมู่เลย นะครับสำหรับซองห้าหมื่นเอาคุณพ่อคุณแม่ อยากกับพริบตานะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ครับว่าแนวทางตัวเลขของซองห้าหมื่นงวดนี้นะครับ จะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอจะแตกอีกบอนะครับ น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งนะครับอ่าบอแมนเป็นสำนักหนึ่ง อ่าทางแอดวิไลเว้าผิดเป็นหวยซองห้าหมื่น นะครับบอแมนเลขสูตรคำนวณ เป็นเลขมีที่มาเอาง่ายๆครับงวดนี้เพิ่นบอกเลยว่า ขอแย่งซีนหมู่ก็คือขอเอาก่อนเพื่อนนะครับเอาแล้ว ก็ส่งมาให้ทางแอดวิไล นะครับได้นำเสนอเป็นสื่อกลางฝากตอน เอฟ ซี เลยนะครับสำหรับหวยซองห้าหมื่นงวดนี้นะครับ อ่ะตอนนี้น้องผู้พาเรานั่งเล่นนะครับนี่เป็นสคริปต์เก่ามือว่านนี้เอามาให้เบิ่งกัน วิ่งเก้ากับสามปรากฏว่าสามมาเต็มเต็มแตกสามหนึ่ง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนอ่าพอดีน้องผู้พานั่งเล่นอยู่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวสิพาถามน้องผู้พา น้องผู้พาเลิกโรงเรียนมาพอดีนะครับตอนนี้น้องผู้ผาแข่งพาฝนมาเลยอ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
อ่า ว่าจังไดก็หมู่บ้านนี่เรียกธูปบักลาแตกบ่
ครับ
เพิ่นไปไปอยู่ไสไปจุดธูปอยู่ไสก็เว้าได้แห้งๆเว้าให้ เอฟ ซี ได้ยินนำไปจุดธูปอยู่ไส
ไปจุดธูปอยู่ตำนานอีแข
โอ้อยู่ตำนานอีแขไอ้ ทางอำเภอกระนวนน่ะบ่
ครับ
โอ้มอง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 ที่มีไอ้รูปปั้นแขนั่นบ่ลูก
ครับ
ไอ้เขาเจ้าเอิ้นแขหยังก็แขบัก อ่า แขหลวงปู่บ่โอ้รูปปั้นแขตำนานหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นว่าจั่งใดก่อนชื่อแขพ่อก็ลืม เคยไปอยู่แตะโดนล่ะจำบ่ได้ จุดธูปได้ตัวใดก่อน
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่ ป้าโธ่ บ้านนี้ แม่แม่แม่ชบาได้เอาลงคลิปบ่ฝาก เอฟ ซี บ่
ลงครับ
ลงอยู่ โอ้ เอฟ ซี สิบ่ได้ถือถือน้ำไหลบ่ศูนย์หนึ่งสี่
บ่รู้ครับ
คันตัดเลนก็สิเป็นหยังนี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แค่นั้นตัวเลขสองตัว โอ้งวดนี้งวดนี้น้องผู้พาจะไปจุดอีกอยู่บ่
จุด
ฮะ
จุดครับ
สิจุดอีกอยู่
ครับ
โอ้ น้องผู้พาว่าจะจุดอีกอยู่ สิจุดมือใดนี่ได้มือสิจุดไป
จักหน่อยครับ
จังหน่อย โอ้ จุดจุดธูปตอนจุดธูปนี่อยู่น้ำอยู่น้ำปูแขนี่บักหลาว่าจังไดเว้าเว้าให้ เอฟ ซี ฟังดู ตอนตอนนั้นน่ะตอนตอนว่าสิออกน่ะเพิ่นว่าจังไดก่อ หืม
มื้อมื้อมื้อนั้นไปนอนโรงแรมกับแม่
เอาเว้าแห้งๆเว้านี่เว้าเว้า
มื้อ มื้อนั้นไปนอนโรงแรมกับแม่
ครับ
โอ้ยแม่สบา
ครับ
เอาไปเอามาว่ะ ตื่นมันสิตื่นขึ้นมาเอาไปเอามารอบหนึ่งตื่นขึ้นมาเป็นอีแขนอนข้าง
โอ้ฝันว่าเพิ่นมานอนอยู่ข้าง
เออพอตื่นอีกมาอีกรอบหนึ่ง ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ใส่ใส่เสื้อสีขาว
โอ้ใส่ชุดขาว
อืม
ครับ โอ้ บ้านนี้เพิ่นว่าไงบ้านนี้
คือก็
บ่ตอนจุดธูปนั่นว่าจังไดก่อนตอนจุดธูปก่อนเพิ่นสิไปนอนนำน่ะ
ว่าว่า ให้ตำตำบักตำบักลาไปไปอยู่เรือนเด้อหลาอยากถูกเลขหลาอยากได้เงิน
โอ้บ้านเพิ่นก็เลยนำไป
แม่นนั่น
หลังหลังจุดธูปแล้ว
แม่นแล้วก็ไปนอนโรงแรมอีก
โอ
อีก้ นอนอีกมื้อหนึ่งว่าฝัน นอนอีกมื้อหนึ่ง ฝันได้ฝันมื้อหนึ่ง
โอ
แล้วมื้อต่อไป
้
ก็ บ่ฝัน
โอ้ เพิ่นเลยจุดธูปแล้วก็เลยว่า เพิ่นเลยนำไป หาอยู่ห้อง
ครับ
อ่า ครับน้องภูผาเพิ่นไป อ่านอนอยู่
รีสอร์ท
รีสอร์ทครับโรงแรมทั้งอำเภอกระนวนเพิ่นไปเบิ่งบั้งไฟล้านนะครับก็เลยไปจุดธูปอยู่อัน อ่าหลวงปู่ทั้งกระนวนนะครับทั้งแอดวิไลก็บ่รู้จักว่าเป็นรูปปั้นแขใหญ่ นะครับก็บ่รู้ว่าจะเป็นอ่าชื่อห้วยสายบาทบ่เพราะว่ามันมีตำนานอยู่ทั้ง อำเภอกระนวนครับมีห้วยสายบาทแล้วก็มีประวัติตำนานเรื่อง อ่าแขนี่ล่ะนะครับเพราะว่าทางแอดวิไล อ่าทางแอดวิไลก็ ศึกษาข้อมูลบ่ดีแต่ว่าได้ฮู้ว่ามันเป็นตำนานลำห้วยสายบาทนะครับ จะมีแขในตำนานนะครับ
ตำนานแข
ตำนานแขใหญ่ก็บ่รู้เป็นจังใดนะครับ อันนี้ก็คือน้องภูผาไปจุดธูปได้ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ได้ปล่อยคลิปลงทั้งช่องฉบาอยู่นะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้นะครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับ ตัวเลขแนวทางครับของซอง ห้าหมื่นนะครับ หลังจากพูดคุยกับน้องภูผาไปแล้ว มาเบิ่งนำกันนะครับซองห้าหมื่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวีได้ปรับมุมกล้องให้นิดนึงนะครับ อย่างคุณพ่อคุณแม่ บ่ชัดนะครับ เอาครับเขียนตามเลยนะครับ แนวทางงวดนี้แนวทาง ซองห้าหมื่นคือเก่าเหมือนเดิมครับ งวดที่ผ่านมาครับก็คือหมู่ว่านนี้นะครับ วิ่งไปที่เก้ากับสามนะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นจะวิ่งตัวใดเข้ามาเบิ่งนำกัน เป็นล่างอย่างเดียวเด้อครับ งวดนี้นะครับ หวยซองห้าหมื่นเพิ่นวิ่งไปที่ ศูนย์ อ้าวศูนย์มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ศูนย์ กับ สี่ อ่าเมื่อวานนี่ศูนย์สี่ อยู่บนนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎานะครับหวยซองห้าหมื่น แต่ว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับได้มาศูนย์กับสี่เอาบ่แน่บ่นอนครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้อาจจะลงล่างนะครับศูนย์กับสี่ นะครับศูนย์กับสี่อาจจะลงล่างนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าทางแอดวิไลเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันเอาครับการเบิ้งคลิปเบิ้งให้จบนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวว่าแอดวิไลบอโชว์ตัวเลขนะครับเอาเดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่ง นะครับอ่า ดูคลิปดูตั้งแต่ต้นคลิปดูแล้วดูให้จบนะครับ เอฟ ซี จะได้เข้าใจในตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าด้านซ้ายมือนะครับเป็นงวดมือว่านนี่ครับก็คือสิบหกมือว่านนี่นะครับใหม่ๆหมาดๆงวดนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมด้านขวามือคือวิ่งศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่เอา เพิ่นว่าขอแย่งซีนเลยงวดนี้มาแบบด่วนๆเลยนะครับซองห้าหมื่น หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มักชอบจัดไปครับ อ่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่กับศูนย์มาให้เห็นแน่นอนบอตัวใดกับตัวหนึ่งล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนอยู่ดีไม่แห้งไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ